พี่ช่างกำลังตัดเล็บไปกับแม่แมวท้องแก่นะ เดี๋ยวเราจะตัดขนบริเวณท้องกับเต้านม รอบๆเต้านมให้น้องด้วยนะครับ เวลาที่น้องให้น้ำนมเนี่ยมันจะได้ไม่ไม่เปื้อเปื้อนนะครับ ขนบริเวณรอบๆเต้านม แล้วก็จะได้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นด้วยนะครับ น้องจะได้ไม่หอบเวลาที่อากาศร้อนๆตอนช่วงที่ให้น้ำนมกับลูกนมลูกน้อยด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีเรารับหมดนะ มีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ส่วนน้องแมวนี่มาอาบน้ำสางขน ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกลับบ้านได้ น้องก็ยังยิ้มหวานให้อยู่เหมือนเดิมนี่ นะเร็ว เออจับกระเป๋าหนูก็ไม่ได้หวงตัวเหลือเกิน นะครับ บ้านนี้มาสองตัวนี่น้องกำลังท้องแก่นะ นี่เกิดเป็นการตัดขนเตรียมคลอดนะครับ เราจะตัดขนบริเวณท้องน้อยออกให้นะครับ เพื่อที่จะไม่เปื้อเปื้อนเวลาที่น้องคลอดนะครับ เพราะว่ามันจะมีถุงน้ำคร่ำมีน้ำที่เดินออกมาจากระบบ ท้องของน้องนะครับ แล้วก็ตัดแต่งขนบริเวณรอบๆเต้านมให้ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกเพื่อความดูแลความสะอาดได้สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยลดความร้อนสะสมในร่างกายของน้องด้วยนะครับ เวลาที่อากาศร้อนๆหรือว่าตอนให้นมลูกเนี่ยน้องจะได้ไม่หอบนะครับ จะได้ไม่เป็นไข้น้ำนม ตัดแต่งขนบริเวณก้นให้ด้วยนะครับ ตัดเล็บเช็ดหูเดี๋ยวพี่ช่างดูแลให้นะ น้องที่ใกล้คลอดเนี่ยพี่ช่างจะตัดแต่งอย่างเดียวนะ จะไม่ได้อาบน้ำนะครับ เพราะว่ากลัวอุณหภูมิที่เปลี่ยนของน้องน่าจะมีผลต่อการคลอดลูกนะครับ กลัวน้องคลอดก่อนกำหนดนั่นเองนะ ส่วนนี่คุณพ่อ <laughs> เดี๋ยวจะอาบน้ำให้คุณพ่อนะ เป็นไง ดีใจด้วยนะครับ จะได้ลูกแล้วใช่ไหมลูก อืม
ทำหมันแล้วด้วย
<laughs> ทำเหมือนรอเลย อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีเรารับหมดนะ มีบริการกำจัดเห็บหมัดให้ด้วยนะครับ สนใจใช้บริการติดต่อได้ครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจร ในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ คือการตัดขนเตรียมคลอดนะ ตรงท้องนี่จะเปื่อยทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงเต้านมพวกนี้ด้วย การใช้ trimmer หรือว่าปัตเตอร์เลียนตัดขนให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับ เราจะต้องระมัดระวังตรงบริเวณเต้านมของน้องด้วยนะ เพราะว่าถ้าเรา ตัดเร็วเกินไปหรือว่าตัดแรงเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้บาดตรงเต้านมของน้องได้นะครับพี่ช่างก็ต้องระมัดระวังจุดนี้ด้วยนะ ธรรมดาแล้วเราจะไม่ตัดสูงขึ้นมาตรงนี้นะธรรมดาแล้วเราจะไม่เปิดตรงบริเวณ หัวนมหรือว่าลึกขึ้นมาตรงหน้าอกของน้องนะครับแต่ว่ากรณีที่ จะเป็นการตัดขนเตรียมคลอดเตรียมให้น้ำนมเนี่ยเราก็จะตัดสูงขึ้นมานะครับจนถึงเต้านม คู่แรกเลยนะครับ นี่นะฮะเวลาที่น้องแมวกินนมน่ะลูกแมวกินนมนะครับถ้ามันมีขนอยู่น่ะเราจะสังเกตเห็น การเปรอะเปื้อนนะครับของน้ำนมบริเวณรอบๆหัวนมนะครับ นั้นจะทำให้เกิดสิ่งสกปรกสะสมด้วยแล้วก็การระบายความร้อนไม่ดีด้วยนะครับบางทีอาจจะได้ทำให้เป็นเต้านมอักเสบได้ด้วยนะหรือว่าแม่แมวอาจจะเป็นไข้น้ำนมก็ได้นะครับ การตัดขนแล้วก็จะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะครับเวลาที่เปื้อนขึ้นมาก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้เลยนะครับ นี่เราจะไม่อาบน้ำให้กับแม่แมวใกล้คลอดนะเพราะว่ากลัวอุณหภูมิที่เปลี่ยนของน้องจะมีผลต่อการคลอดลูกนะครับกลัวมีผลต่อลูกข้างในท้องของน้องนะครับ
หนูคือใช่ไหม
<laughs>
อืมคือจริงๆด้วย อื้อหือเคลิ้มใหญ่เลย
ขอบคุณที่รับชมครับ